สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ เราตั้งแต่เราฟักมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบห้าวันแล้วนะครับ กับนี่คือลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือยี่สิบห้าวันกับมัน มันยังมันพอเริ่มจะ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 หอกคาหน้านะครับนี่ นี่กำลังเริ่มจะหอกคาหน้าอยู่นะครับ ครับนี่ยี่สิบห้าวันนะครับ ประมาณ ครับนี่คือมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ตัวกาขนาดโก้ยนะครับ เริ่มจะออก ขาหน้ากับ ไอ้นี่ไอ้นี่ก็หนึ่งเดือนนะครับ <coughs> หนึ่งเดือน กับนี่กับหนึ่งเดือนมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับนี่คือคือหนึ่งเดือนนะครับ กับนี้มันมันจะเริ่ม กับนี้มันมันมันจะเริ่มขึ้นไปนะครับออกออกข้างหน้าครับนะ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวขนาด นิ้วชี้แล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ล่างห้างของมัน ห้างของมันจะหดนะครับจะหดไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เราไปถ้าอย่างไรมันขึ้นนะครับมันก็ขึ้นมันไป แต่ตอนนี้หนึ่งเดือนนี่ครับเรา เราจะไม่คัดทีนะครับมัน จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มันอย่างปนกันอยู่นะครับ เราเรายังไม่คัดทีนะครับ นี่ตอนนี้ก็ให้กินอาหาร เบอร์หนึ่งอยู่นะครับเบอร์หนึ่งของปลาดุกนะครับ ครับนี่คือ <coughs> แล้วต่อไปเราไปดู บ่อที่สามกันนะครับ ก็ไปดูบ่อที่สามกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ กับตอนนี้บ่อที่สามนะครับ ตอนนี้ก็คัดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ก็ประมาณเดือนกับสิบวันนะครับนี่ตอนนี้อยู่ขนาดนี้นะครับ ก็เริ่มเริ่มหัวทั้ง เกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าคัดมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับต้องคัดจนว่ามือ เสมอเสมอกันแล้วครับ กับนี่กับมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ครับนี่ครับบางตัว ห้างไปอย่างรถไม่หมดนะครับ ทีหลังเราจะกัดให้ซ้ำมือเลยนะครับ แบบนี้มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ เราก็เติมน้ำลงไป ไม่ต้องให้มากนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ มันก็ยังอยู่บนแพเลยนะครับตอนนี้ยังอยู่บนแพ กับนี้เราก็ยังไม่ยังไม่เลี้ยงทีนะครับตอนนี้คือเราต้องไปกัดเสื้อให้มันมือนะครับ จึงจะพาไปเลี้ยงที่สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะค่ายนะครับ เนี่ยกับขนาดน้ำก็ยังไม่ไม่มากเลยนะครับ นี่คือขนาดของน้ำก็ประมาณ แปดเก้าเซนนะครับ นี่คือระดับของน้ำนะครับตอนนี้ถ้าอยู่ กับมันก็ปะปนอยู่นะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนี่ กับเนี่ยคือห้างอย่างฮอตไม่หมดนะครับ กับนี่คือ คือห้างอย่างฮอตไม่หมดนะครับ กับนี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้กับมันเหลือหมดนะ นี่อีกวันเดียวนะครับก็ฮอตหมดนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ เราต้องกัดให้ซ้ำมือนะครับ กับนี่คือบ่อนี่ก็เป็นบ่อกวางซ้ำขุนฟรีนะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในภาพรวมนะครับ ยังอยู่ในภาพรวมนะครับยังไม่ได้ขัด ให้ซามือตีนะครับ อ่าตีพ่อไม้เพื่อนๆดูตั้งแต่บ่อแรก บ่อที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาบ่อที่สองแต่ตอนนี้บ่อที่สามนะครับ ครับนี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับนี่เพื่อนเพื่อนใจเห็นว่ามันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่กับมันมันมันเหลือมจากฮอตห้างแล้วนะครับ ครับนี่คือลักษณะแบบนี้นะครับนี่ยัง นี่อีกอีกวันเดียวนะครับก็ฮอตฮอตข้าวอยู่ปกติหมดครับ อ่าปักผัวก็ตั้งคำถามว่าแล้วห้างมันไปไหนครับ ผมก็อธิบายยากจังกับเราว่ามันต้องฮอตข้าวในตัวของมันเลยผมก็ สันนิษฐานไปแบบนี้นะครับ บ่อนี้ก็เรายังให้กินเบอร์หนึ่งนะครับ เรายังให้กินเบอร์หนึ่งอยู่นะครับพอเราขัดปั๊บดี มันจะเสมอเลยครับเราขัดนี่เราจะขัดได้เป็น เป็นหนึ่งสองหรือสามนะครับ เราขัดแยกออกไปเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ ก็ยี่สิบวันเหมือนกันนะครับ ยี่สิบวันเหมือนกันก็ ยังยังไม่ขึ้นเพนะครับ ภายในห้าวันนี้ครับมันจะเริ่มขึ้นเพเลยนะครับ ครับ เพื่อนเพื่อนลองเอาไปศึกษา ดูนะครับว่าการเลี้ยงกบเป็นอย่างไรนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูกัน ครับนี่ก็บ่อเลี้ยงหลายๆบ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นความใหญ่เหมือนกันนะครับ ครับมันจะได้ขนาดนี้นะครับอันนี้คือ คือบ่อที่หนึ่งนะครับ นี่บ่อที่หนึ่ง แล้วก็ตัดไปคือบ่อที่สองนะครับแล้วก็เลยไปคือบ่อที่สาม ที่ผมให้เพื่อนดูก็คือก็ยี่สิบวันนะครับตอนนี้ ก็เริ่มออกค่าล่างแล้วนะครับแต่ว่าไม่ออกค่าหน้าดีนะครับ ตอนนี้เราจะดูได้นะครับมัน มันเริ่มออกค่าล่างก่อนนะครับ ทีล่างมันจะออกค่าหน้านะครับ แล้วพอต่อไป ครับมันจะเริ่มขึ้นแพนะครับนี่ ครับนี่คือการเลี้ยงกบนะครับ แบบวิธีบานๆเหมือนกันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมาศึกษาดูนะครับ กินเลี้ยงกบอาหารปลาดุกนะครับ ครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมขอความช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้า มาเจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ